คลิปที่แล้วเรา อยู่กับเจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม ทีมงานเด็กวัด คลิปนี้เราจะมาอยู่กับเจ้าแคท สามหนึ่งสาม เสี่ยอ้น เนตเล่ นะครับเนตเล่ ทีมงานขายไอติมครับ โอ้ อันนี้รถใครวะเนี่ย รถเสียบาสหรือเปล่า โรโบคอป สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม นี่ไม่ได้ถ่ายนานเลยครับแคทสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี อืม อยู่ในดงโกเบเลยครับ เสียอ้นแต่ก่อนนี่เล่น อ่า อะไรนะ เอส เค ร้อย นะครับ Mark ทรี ร้อยนะครับขายให้ ขายให้ อ่า เสียอะไรนะ เสียหนุ่ม นะครับสิงห์หนุ่มการโยธาเอ้ย เสียหนุ่มสายตรีสามอ้วนนี่เจ้าอินซีได้นี่ ขายให้เสียหนุ่มนะครับ แล้วก็มาเล่นอะไรนะ รู้สึกจะมีวอนโวด้วยนะ วอนโวก็เห็นแกเล่นอยู่นะน่าจะขายไปแล้ว น่าจะจบอยู่ที่แคทสามหนึ่งสามครับ โอ้เจ้าอินซีได้นี่ ผมชอบนะครับแคทรุ่นนี้นะครับเพราะว่า โอ้ ดินแข็งนี่มันเอาได้นะ อืม มันแรงมากครับ แต่ก็สงสารรถนะเวลารถไปขุดดินแข็งนี่ มันช้ำนะ ถ้าดินแบบนี้นี่สบายๆเลยครับใช้กันยาวๆครับ ใช้ลืมอ่ะ อืม คนขับนิ่มมาก โอ้ย โอ้ยัง คันนู้นขายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ขาย ของเสียเอกนะครับคันนู้น ไป <coughs> อ่า นี่โอ้เข้าคันไหนก็ได้นะครับ คันไหนว่างนี่เข้าเลยครับ เพราะว่าแมคโครเนี่ยตักเป็นคิวอยู่แล้วครับ ฝั่งโน้นขายนะครับคันโน้นเดี๋ยวจะพาไปชมครับไปชมแคทก่อน ตัวนี้จะเป็นโลโก้เก่าครับรุ่นแรกนะครับน่าจะสามหนึ่งสามตัวแรก ร้อยแรงม้าครับสี่สูบ ปุ้งกีนี่ ศูนย์จุดหกห้า ครับ ก็จะใหญ่กว่าโกเบครับ แต่ดูทรงโกเบเหมือนจะใหญ่กว่าแคทสามหนึ่งสามนะ เออ ก็ขนาดรถก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ นิดหน่อยครับ ตัวนั้นสิบสามตัน ครึ่งตัวนี้ก็ประมาณสิบสามตันเหมือนกันนะครับ ราคา แคทน่าจะสูงกว่านะ อืม อืม โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะ เอ ดินออกเยอะเท่าไหร่ก็ ไมโครก็ได้กำไรเยอะอยู่นะ อ้าวร็อก เอ้คุณคุณหน่วยร็อกคันนี้ ฝั่งนู้นขายนะครับใครหาร้อยสี่สิบอยู่ครับติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า แปด นั่นน่ะคันนั้นน่ะ กำลังโยนดินอยู่ครับ สภาพก็สวยอยู่นั่นน่ะนะ ไม่มีรถสองร้อยมาตักเลยอะงานเนี้ย มีแต่รถขนาดนี้เลยอะ ใส่ปานงานเหมาแล้วครับ ไป อ่ะนี่พามาชมครับ คันนี้รถเสเอกนะครับขายนะครับ สิบแปดต่อรองล้านแปดต่อรองครับ นี่ ล้านแปดต่อรองครับ เอกอีสาน เอ็กซ์ เอ็ม ตัวนี้ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ โอ้ย น้ำแตกเลยนี่ ดูข้างล่าง ดูการทำงานก็โอเคนะครับ สภาพรถก็โอเคครับ แล้วแต่มักครับ คนเล่นแมคโครนะครับ บางคนก็ชอบแคท บางคนก็ชอบโกเบ บางคนก็ชอบโคมาสุนะครับ อืม ส่วนผมนี่ ชอบอยู่นะ ชอบอะไรดี <laughs> ถ้ามีตังค์ซื้อก็ชอบหมดแหละ เออ แต่ถ้าถ้าจะเล่นแบบซื้อมาขายไปอ่ะ แนะนำโกเบครับ ขายง่ายครับ แคทก็จะตึงๆหน่อย แต่ถ้าโกเบนี่หลุดง่ายเลยนะ เป็นรถตลาดนะครับเขาเรียกรถตลาด เหมือนอีซูซุกับโตโยต้าแหละ นี่ต้องแซะดินตลอดนะครับ เพราะว่าดินติดกระบะ อ๋อก็ เมื่อกี้ก็ไปคุยกับเท่าแก่อ้นนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน หลายปีเลย อันนี้แกก็บอกว่ามันก็ใช้ดีนะ งานจบนะครับ เจองานแข็งๆก็จบนะครับ รถบางค่ายถ้าไปเจองานแข็งๆก็ต้องย้ายออกนะครับ สู้ไม่ไหวครับแต่ว่าแคทนี่ต้องยอมรับเลยว่า ของเขานี่เรื่องความแข็ง นี่สุดยอด น่าจะอันดับหนึ่ง เป็นรถที่สู้ดินแข็งน่าจะอันดับหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม่แน่ใจนะมีอันดับหนึ่งรุ่นไหนบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับ ไปแล้วเท่าแกมาส่งน้ำมัน เสียอ้น คันนี้แกซื้อสดมานะ รถดำแกก็มีสามคันนะครับ แมคโครหนึ่งรถดำสามนะครับแกบอกเยอะไม่ได้หรอกมัน ไม่ไหวครับคนขับมัน หายาก ไม่ใช่หายากหรอกคนขับที่จะมา ดูแลรถให้เราเนี่ยมัน มันหายาก คนขับดีก็ ต้องชื่นชมครับ คนขับไม่ดีก็ต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับผม ช่วยกันหน่อยมีคุณอัปรา โอ้ เสียบาทเสียบาท โอ้ บางฝุ่นเนี่ยออกแล้วเอ้ยตัดออกหรือเปล่า ปกติจะใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวไปทักทายเสียบาทกันหน่อยครับ โอ้นี่เหมือนรอยเขาเขาเจาะ submerse หรือเปล่า submerse แน่นอน สวัสดีครับเสีย สวัสดีครับ โอ้สบายดีไหม เป็นไงที่เท ฮะ เนินไหม ที่เทเนินไหม ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ ฮะ สิบแล้วโอ้ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย ยี่สิบ โอ้ได้เยอะอยู่เนาะ เอาไหนอีกคันหนึ่งอ่ะ
ไปปลายางครับ
โอ้ โรโบคอป ใช้ดีไหมอ่ะโรโบคอปอ่ะ ดีอยู่เนาะ อันนี้กันชนนี่ใครย้ำให้นี่ ช่างต่อ อ๋อ ตอนนั้นก็เอาไปย้ำก็ นานอยู่ ตามคิว <laughs> เด็กวัด อ่ะ bye bye ครับสู้กันต่อ ครับ โรโบคอปใช้ดีอยู่ครับผมใช้อยู่นะก็ ไม่ได้จุกจิกอะไรนะครับ ไป แต่ถ้าจะเล่นโรโบคอปนะให้เล่น หก เอช เค ครับ สี่ เอช เค จะมีปัญหานะครับ หก เอช เค จบกว่า bye bye ครับสวัสดีครับ